บันเทิงแล้ว แน่ใจ บันเทิงแล้ว บันเทิงแล้ว ไม่ แน่ใจเหรอ บันเทิงแล้ว บันเทิงแน่แล้ว บันเทิงแล้ว บันเทิงแน่ๆ ละ บันเทิงแน่ๆ ละ ไม่เอา ป้า รักพ่อไหม รักแม่ไหม โอ้ บันเทิงแล้ว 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 บันเทิงแล้ว